สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องJAIJAI125นะครับ ดูเหมือนกับว่าจะมี คนดูญาติเฟนมาจะมาท้า1-1นะครับ ดูซิว่าจะเลือกด่านอะไร โอ้ย ชิป โอเค ได้อยู่ มาซะด่านที่ มีคลิป บอกกัน ดูดิว่าจะชนะเขาหรือเปล่า แต่ด่านนี้บอกเลยว่าเป็นด่านที่เกลียดที่สุด ในเกม กี่ตาดี 5 ตา สัก5 ตาแต่กำลังดีไม่ยาวไม่สั้นเกินไป 5 ตา 5 ตา 3 ใน 5 ชนะนะครับ จัดไป โอเค คือเกิดเหตุการณ์ที่เรียบร้อย เอาแบบโปรโมทนิดนึงดีกว่า เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อีกช่องหนึ่งที่เป็นช่องที่ผมทำร่วมกับเพื่อนนะครับ เป็นช่องที่เน้นความฮาตลก ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ เพื่อใครอยากจะไปหาอะไรฮาๆสักนิดหนึ่ง ช่องนั้นมี มา ดูซิว่าน้องนี้จะโหดสักแค่ไหนกัน ดูแค่ด่านนี้ไม่ถนัดอะ แต่ด่านอื่นน่าจะกินนิ่มนะ แต่ด่านนี้ไม่แน่ มาไซวีออก อุ้ย โดนปาด เฮ้ย แอดวานไม่ติด ไม่ติดอีกแล้ว ไม่เป็นไรยังไม่ชน โอเค ได้อยู่ครับ แอดวาน เฮฟวี่เบรก แอดวาน เฮฟวี่เบรก ผมว่าไม่น่าจะยากเลยน้องนี้เขาแรงไดมอนด์นะครับ ตอนนี้ผมไปโนวาแล้ว คงจะไม่ค่อยยากเลยเท่าไหร่ เฮ้ย เกมนี้มันก็มีแค่ประมาณ3ด่านที่ผมเกลียดนี่แหละ ด่านอื่น เล่นได้หมดอะ ก็คือพวกด่านดราก้อนไลท์กับซิตี้11ธรรมดาแล้วก็รีเวิร์ส ที่ผมเกลียด ไม่ถนัด มาก แล้วก็จะมีวิธีเดียวที่จะตามทันนะก็คือ ด้วยความเร็วตามหลัง อาจจะช่วยให้เขาตามมาทัน ชุบ ไป CWW เฮ้ยเดี๋ยวก็ตามมาอยู่นะยังเห็นในแมปอยู่นะเนี่ย ยังฉีกหนีไปได้ไกลมาก อุ้ย โอ้ยกำแพงสะเทือน ไปเช็คขอบ กำแพงให้ GM ว่าขอบยังแข็งแรงอยู่หรือเปล่า ไม่ใช่ว่าชนไปมันจะทะลุ ไปอุ้ยสกิดขอบ ขอบเป็นสีเงิน ชนสิทธิ์รอดปลดล็อกสกินขอบสีทอง ลอยครับเข้าไป เฮ้ยเกือบ new record ปะเนี่ย เฮ้ยไม่ธรรมดาเกือบ new record อะ สถิติยังสู้ช่องอื่นไม่ได้เลย เรียบร้อยโนมิเนเตอร์ เขาเข้าไม่ทันนะถึงจะเข้าในเส้นชัยแต่มันก็โนมิเนเตอร์ ใครชนะเรื่องด่านงั้นตาหน้าเดี๋ยวผมจะเลือก7ดาวดีกว่า Sky City เอ้ยใช่หรือเปล่าเฮ้ย Sky Station เฮ้ยหรือเปล่า Space Station มาจากไหน Sky Station ตัดภาพเลยดีกว่า มาครับ Space Station เนี่ยจะเป็นเกมคลิปหนึ่งคลิปแรกนะเนี่ย เพราะคลิปก่อนหน้านี้ เอาจริงก็อัดหลายรอบแล้วแหละแต่คือไม่เคยได้ลงเลย มา แล้วผมจะทำ3ชนะ3รอบติด ไม่ปล่อยให้เลยอุ้ย เกือบหน้าจุ่มกำแพงซะแหละ อุ้ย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  ทนนิดนึง แต่ได้อยู่ เฮ้ย ทำไมไม่เหมือนที่ซ้อมไปเลย นี่ต้องไซด์วีเข้า อุ้ย ไซด์วีลืมนิดนึง ไหนโตไม่เหลือเนี่ย ยากอยู่ครับด่านนี้ จะไม่ยากได้ไงล่ะ7ดาว นี่บัมเข้าไป ในด่านถนัดของผมก็คือ พวก ดาก้อนเกตอะไรพวกนี้ ไม่ก็ด่าน7ดาว ปึ๊บ ได้อยู่ ชิวๆครับไม่ได้ยาก ตาหน้าต่อให้น้องเขาสัก10วิดีกว่า รู้ผมจะตามทันหรือเปล่า ตอนนี้ก็ไม่ใช่ง่ายเนี่ย มันก็ตามมาใกล้อยู่นะ ไม่ถึงกับแบบห่างแบบ ขนาดนั้น ไป เช้ากับสติเล็กน้อย ไปต่อกันตาที่3ครับ ตอนนี้ก็ 2-0 มาครับ นี่เป็น FC จะเลือกเป็นด่านแอตแลนติกครับ ให้เขาเลือกเองเลย ด่านแอตแลนติก <laughs> ไม่อยากจะพูดว่าด่านถนัดเลย ผมจะลองต่อให้สัก10วิ ว่า5วิดีวะ ไม่มั่นใจ เอาไปสัก 6-7 วิก็แล้วกัน น้องนี่ก็ไม่ได้กากๆนะ ก็ตามมาทันตลอด ผมหมุนรอสักพักหนึ่งดีกว่า ผมหมุนรอสัก1อินแทงอ่ะ ชืบ ไปแล้ว5วิ ให้5วิพอ เสียดาย ถ้าตรงนี้ออดิเป็นนี่คือมันจะเร็วมากๆแล้วเนี่ย นี่เรียกว่า ฝึก overdrift ไม่ได้ที ฝึกรัวๆนะ แต่ก็ทำไม่ติดสักที ตอนไหนไม่ได้ฝึกนี่คือก็ทำมั่วๆติด ไหนฝึกนี่คือกดไหนก็กดไม่ติด แต่รู้นะว่ากดตรงไหน ไป เฮ้ย ชน ตามมาทันแล้ว ต้องโค้งสามเหลี่ยม พุ่งไป รับแซง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบโดนชน เกือบโดนชนนะตะกี้ เห็นอะไรสักอย่าง เหมือนมีคนจะดับเครื่องชน เฮ้ยเฮ้ยติด ติด ติดบั๊ก ติดตอนนั้นอีกแล้ว โอ้ มันไปติดได้ไง ไม่ให้หรอก วีบ โอ้โห ไม่ทัน แต่ต้องมีตาที่4ซะแหละ ไปต่อตาที่4 ตอนนี้ 2-1 โอ้โห ของยากเลยนะด่านนี้ Train Station ดูความชำนาญมาสิครับ 300 บอกเลยว่าตานี้ไม่ต่อให้แหละ ไม่ไหว เป็นด่านหนึ่งนะครับ ในด่านยากที่ผมไม่ถนัด มันก็มี2ด่านยากที่ผมไม่ถนัด ก็คือด่านไอ้ Train Station กับ อีกอันหนึ่งอะไรนะ Silent Hill หรือเปล่า ไม่แน่ใจ มา ตานี้จริงจัง เรียกว่าไม่ถนัดจริงๆนะจ๊ะเนี่ย อึ๊บ พอได้ครับ เหลือไม่ต่อให้ ไม่ไหว ตรงนี้ทำยังไงไม่รู้ เข้าไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้เล่นยังไง ด่านนี้เคยพยายามฝึกอยู่นะ แต่ก็ฝึกไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จจริงๆ โอ้ยชนชนชน โอ้ตรงนี้มันยาก โอ้โห ยากครับด่านนี้ เป็นด่านหนึ่งที่ เล่นยากจริงๆนะ คือโค้งมันแบบ ประชิดกันมากครับเลยเล่นยาก ยากเพราะโค้งมันประชิดแล้วมันเลี้ยวยากอ่ะ มันต้อง ไม่ควิกเทิร์นต้องอะไรสักอย่าง เฮ้ยได้อยู่ อึ๊บ เอ้ย สวยเข้าไป นิ้วละคอด โอ้โห หรือว่า เล่นโคตรยาก ทำไมน้องเขาก็พิษแบบนั้น ขอจบคลิป 1-1 เพียงเท่านี้แล้วนะครับ เลยว่าโคตร โคตรตึงอยู่นะ ตึงอยู่ ยากอยู่แหละ ไปแล้ว ผมทิ้ง ลิงก์อีกช่องนึงไว้ใต้คลิปแล้วกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ